สวัสดีครับ หัวเครื่อง Honda GX สามสิบห้า นะครับ ลูกค้าจัดส่งมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ สี่ตัวเลยนะ สี่ตัวทำการยกเครื่องทั้งหมดนะครับ ตีปลอกสูบ เปลี่ยนคาบูสองตัวนะครับ ผมเขียนรายละเอียดไว้นะฮะ ตัวนี้ทำการตีปลอกสูบ นะฮะ ตีปลอกสูบแล้วตัว ข้อเหวี่ยงของลูกค้านะครับ ทำการเชื่อมมาเกลียวเสียนะครับทำการเปลี่ยน ทำเกลียวใหม่นะฮะ ทำเกลียวแล้วลูกค้าเอา ตัวตัวเขี้ยวสตาร์ทมาให้นะฮะ ทำแบบเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ทำการตีปลอกสูบใหม่ นะฮะเอาข้อเหวี่ยงมาผมอัดให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะทำการ test แล้วจะจัดส่งพรุ่งนี้ มีสี่ตัวนะครับ มี ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่จะเขียนไว้ที่บนฝากระดองทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวหนึ่งตัวสองตัวสาม เอาตัวนี้ก่อนอ่ะ ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ตัวที่สามอ่ะ ตัวที่สาม ตัวนี้เปลี่ยนคาบู ไส้กรองอากาศอะไรเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ดูด้านในนะฮะ พร้อมรับประกันเลยนะครับ ในการขนส่งทุกตัวนะครับ เหมือนทุกครั้งเลยนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องออกทั้งหมด น้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ผ้าคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผ้าคลัตช์ยังสวยใส ใสอยู่นะฮะยังใช้งานได้ นะฮะ อ่ะปิดเลย ที่สองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนคาบูนะครับ แต่ยกเครื่องเหมือนทั้งหมดนะครับ ชุดสายน้ำมันเปลี่ยนให้ทั้งหมด ลูกสูบแหวนเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาลองสตาร์ทดู ไส้กรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูด้านในนะ ตัวนี้รหัสเลขเครื่องที่ติดมาเลยนะ ไม่ได้สลับเสื้อนะครับ ผม จดไว้ทั้งหมดเลยนะเอาปิด ปิดแล้วสตาร์ทอีกที อ่า สตาร์ท เอามาดูตัวนี้อีกทีหนึ่งปิด ทุกตัวนะครับ จะทำการล้างทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็เคลือบกันสนิมนะครับ วิธีการใช้งานเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ เครื่องเย็นๆให้เราดึงโช้คขึ้นนะครับย้ำลูกยางสักสองสามครั้งดึงโช้คสตาร์ทติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมไส้กรองไปให้เหมือน เหมือนทุกตัวที่ทำนะแต่ตัวนี้ฝาครอบกรองอากาศลูกค้าไม่ได้มานะครับ ก็จะใส่ให้ไปตามนี้นะ ตามที่มีมานะครับลูกค้าไม่ได้สั่งไว้นะ ลองเร่งดูลองเร่ง เอาละ เอาลองสตาร์ทอีกที สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวคาบูนี้เป็นคาบูของเจ็ดหกเจ็ดที่ใส่นะครับจะเปลี่ยนเอาของเจ็ดหกเจ็ดใส่ทุกตัวนะฮะก็ตั้งง่าย นะครับตัวนี้ทั้งสามตัวสี่ตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ผมได้คุยกับลูกค้าไว้แล้วนะครับ คุณจักรนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับจะทำการจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ อย่างสวยเลยนะ ทุกตัว สวัสดีครับ